สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งนะคะ กับปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ปอได้มีจัดกิจกรรมหน้าเพจไปใช่ไหมว่าให้ทุกคนนะคะ มาสุ่มเลข หนึ่งถึงยี่สิบ กับปอนะคะ ก็นี่แหละที่มานะคะ เพราะว่าปออยากให้ทุกคนนะคะมาร่วมรุ้นไปด้วยกันนะคะ สำหรับของรางวัลนะคะ ก็จะเป็นไอเทมสำหรับแลกแฟชั่นหนึ่งชิ้นให้สำหรับผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียวของปอนั่นเอง เพียงหนึ่งเดียวแล้วก็ผู้โชคดีคนอื่นๆก็ได้รับยาไปแล้วกันนะคะ และทีนี้หลายคนอาจจะรู้สึกแบบหูย อุตส่าห์มาร่วมกิจกรรมในปีใหม่ด้วยนะ ขอรางวัลบ้างสิ เอาเป็นว่า <coughs> ก็เดี๋ยวจะขอให้แล้วกันนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าสำหรับคนที่ทายถูกแล้วก็ผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียวของปอนนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษไปนะคะ แล้วก็จะเป็นยานะคะ ส่วนผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันก็จะเดี๋ยวปอก็จะขอรางวัลมาให้แล้วกันเนาะ ถือซะว่าเป็นของขวัญ Happy New Year แล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานด้วยนะคะ ยังไงปีนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวกันอีกปีนะคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเขย่ากันเลยดีกว่า ขอแขกขอแขก ชื่อเดิม เลขสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใครกันบ้างที่ทายเลขสิบมานะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อเซิร์ฟเวอร์กับชื่อตัวละครของผู้เล่นที่ทายเลขสิบมานะคะ ก็จะมีเอ่อชื่อจีนนะคะ สิบบะหมี่แห้งหมูแดง หวงปะ ถังเช่า up to you เอ่อ อ่าน <laughs> อ่านไม่ออกอ่ะ เอ่อ เฟิงชูเหรอ แล้วก็หมิงกุย ฮุยกวานะคะ ก็เดี๋ยว <coughs> อันนี้คือหนึ่ง กี่คนวะเนี่ย แปดคนนะคะ หนึ่งในแปดคนนี้จะเป็นผู้โชคดีอันดับหนึ่งของปปนะคะ ที่ทายเลขสิบมานะคะ ตอนนี้นะคะ เราเอา ซี เอ็ม ซี มาเป็นกาชาปองซะแล้ว <laughs> ในเมื่อ ซี เอ็ม ซี ก็เป็นกาชาปองได้นะ เดี๋ยวเราไปสุ่มหาผู้โชคดีกันละกันนะคะ ว่าใครจะได้รับของรางวัลไป ของรางวัลเรามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงละกันนะของรางวัลนะคะ สำหรับผู้โชคดีที่ทายตัวเลขถูกนะคะ แล้วก็เป็นผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ที่ทีมงานสุ่มออกมาได้ ก็คือจะได้รับเป็นของขวัญไข่ลึกลับนะคะ ก็คือหลักฐานแลกทิวทัศน์นั่นเอง แล้วก็ของวิเศษล้ำค่านะคะ ส่วนผู้โชคดีท่านอื่นๆนะคะ ก็จะได้รับเป็นไข่ทองปีใหม่ แล้วก็ของวิเศษล้ำค่า แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าผู้โชคดีที่ทายเลขสิบของปปเนี่ยมีน้อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวปปเนี่ยจะไปเรียบเรียบเคียงเคียงหัวหน้าให้นะคะ ว่าสามารถแจกให้ทุกคนได้ไหม อย่างน้อยๆก็แบบกระจัดกระจายกันไปนะคะ โอ้โห แต่ว่าแน่ๆแล้วว่า เอ่อ จำนวนคนที่ทายถูกอันดับ อันดับสองถึงห้าด้วยความที่ว่ามันมีแปดคนใช่ปะ ก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวนอกจากคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วอะค่ะ ก็คือเดี๋ยวปอก็จะให้เป็น เอ่อ รางวัลนี้ไปแล้วกันนะคะ ส่วนผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเดี๋ยวปอจะขอเรียบๆเคียงๆดูว่าสามารถเอารางวัลนี้มาทดแทนให้ได้ไหมนะคะ อันนี้บอกก่อนนะว่าได้ไหมนะ <laughs> คำว่าได้ไหมนะ คือยัง ยังไม่ได้ฟันธงมานะ แต่ว่ารับรองว่าจะขอให้แน่นอนนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็มาร่วมกิจกรรมกับปอกันแล้วนะคะ เพราะเอาจริงๆก็ต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมนี้คือปอ <laughs> อย่างที่บอกไปว่าปอก็แบบรู้สึกว่าไปเขย่าเซียมซีแล้วเรารู้สึกเอ๊ะขึ้นมา เรารู้สึกว่าเอ๊ะขึ้นมาว่าแบบอุ๊ยทำไมปออยากเป็นคนที่แบบว่าหยิบเซียมซีนั้นขึ้นมาแล้วก็แบบมี มีผู้ร่วมชะตากรรมกับปอแค่นั้นเองนะคะ แค่นั้นเลยนะ ก็เลยออกมาเป็นกิจกรรมนี้เท่านั้นเองนะคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่า Lucky Wheel Lucky Wheel โอเค ใครที่จะเป็นผู้โชคดีไปกับปอปอในปี สองพันยี่สิบหก นะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เป็นเอกฉันท์ชื่อแบบแทบจะตรงกลาง up to you นะคะ ก็ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ได้เป็นผู้โชคดีร่วมกับปอปอนะคะ ในการเสี่ยงเซียงซีครั้ง เสี่ยมเซียงซีครั้งนี้แบบ <laughs> เสี่ยงเซียมซีครั้งนี้นะคะ โอเค โอเคค่ะ สำหรับใครที่ เอ่อ ร่วมกิจกรรมก็ขอบคุณมากนะคะ ที่สละเวลา เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะเรียบเรียบเคียงเคียงขอให้แล้วกันนะคะ ให้ทุกคนได้รับของรางวัลร่วมกันนะคะ แต่ว่าก็สำหรับคนที่ได้อันดับหนึ่งก็ต้องให้เขาไปจริงๆนะคะ เพราะว่านอกจากเขาจะทายเลขถูกด้วยนะคะ เขายังเป็นผู้โชคดีที่ปอปอหยิบขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ถือซะว่าให้เกียรติเขาหน่อยเนาะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงเจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบาย